พี่
จะให้เราอะไรอยู่คนเดียว
พี่ขวาพี่วา
อย่านะ
พี่ขวาพี่วา
อืม มีหัวใจค่ะ
พี่ขอใจได้
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอรับประกาศก่อนพรุ่งนี้
อ่าโอเค
อ่ะบีมพูดดิ
อ่ะแป๊บนึงขอประกาศนิดนึง
มีที่มีได้ ที่มี ฟ้าได้ บ้าจัง ไปเลย
น้องพีให้มันน้อยๆหน่อยลูก น้องพีเดี๋ยวนะเดี๋ยวมีสีดำติด
อ่ะประกาศเลย
อ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะแวะไปที่บูธว้าย พรุ่งนี้เราจะแวะไปที่บูธเลอเดสตินนะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหกนะ ช่วงเย็นๆแหละ
เอาหนปัง
ใครไปคะ
ยังยังไม่รู้เวลาที่แน่นอน
ขอเอาหนปังหน่อย มามี
แต่ว่าถ้าใครแวะไปอยู่แถวนั้นอยู่แล้วนะคะก็
มามี
ไปเจอกันได้
ไปเจอกันได้นะจ๊ะ ที่งานงานชื่ออะไรนะ
เอฟ วาย ไอ
เอฟ วาย ไอ
พี่กี้เพิ่งมาดู
เอ้ย
ก็
มันน่าจะอยู่ชั้นหกนะ
มันไม่ใช่น่าจะมันอยู่ชั้นหก
เด็กๆไปด้วยไหมคะ
ไม่บอก
ไปไปไป
อุ๊ย อุ๊ย
อันนี้อะไร ทีทีที ที ที ได้ได้
อายาทำอะไรลูก
จะได้เห็นไหม
อัญญา
เออ
อัญญาจะกินอะไร
อัญญามังกรมาแล้วมังกรมันจะกินขนมปัง
เอามามามาเอามานี่เดี๋ยวพ่อฉีกให้อ่ะ
เจ้าอ้วน
นี่ไงอาญามีมังคุดเป็ดมาเป็ดมา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพี่เป็ดพี่เป็ด
เออพี่หัวพี่มา
โอ้มังกรมาแล้วอ้าว
ปิดหน้าปิดหน้าเขาดิออปิดหน้าเขา
มา
อ่า มันมีเจ้า
มีจาวด้วย
ไม่ต้องกลัวอ่ะนั่งลงมามามีกอด
อ่ะมังกรไหนคะบอกสิ
ป๊าป๊าป๊า
เอามา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องนี่ไงนี่ไงนี่อ๋อไม่มีอ่ะปิดเสื้อปุ๊บอ่ะ
เอามังกรมาแล้วมาแล้วแล้วว้าเร็ว
อันนี้อะไร
เออ
อันนี้อะไร
มันไม่มีผู้ใหญ่ไม่ได้มันมีต้องโผล่หน้ามาลูก
มีเจ้าด้วย
อ่านี่อ่ะไหม
อ่ะพี่วานยืนนั่งนี่มา
เขา
อืม
ไม่เป็นไรแค่ปิดหน้ามันก็ไม่มีแล้วลูก
อ่ะ เอาไหมลูก
พี่วาเอาขนมปังไหม นี่นี่นี่ขนมปัง
เว้ยเว้ยมีเป็ดน่ารัก
อุ๊ย
เสร็จแน่โอเค ยังไง มานี่สิยังไง
ลงไหม
มา มาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เอาว่าให้อัญญาสิพ่อ
อ่า
เอายังไง
อันนี้อะไร
เล่นอะไร
อ่า
มานี่นะ
เอาเอา
มา อย่ากันนะอย่าใช่
เอา
อุ้ย
ไหมมาเข้ามา อย่านะมานี่
เอาเอามาก่อน
มีอะไรมีปัญหาอะไรเข้ามา
พี่เอวากลัวพี่วาลงไหม
อุ้ยมีนกกระดาษมา
อ่ะไปลงลูกไป
จะเอาอะไรครับ
อุ้ยไก่ไก่อู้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 
โมโหอะไรถ้าผู้ใหญ่โมโหได้ไหม
เดี๋ยวเราไปอยู่กับลูกเองเราอยู่เนี้ย
อุ้ยพี่แมวพี่แมว อุ้ยใส่หมวกด้วยใส่หมวก
เด็กโมโหไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผู้ใหญ่โมโหขึ้นมานะ
<laughs> อุ้ยตัวอะไรตัวอะไร
บ๊ายบาย
จะไปดูมังกรไหม
บ๊อบบ๊อบพี่วาเช็ดขี้มูกหน่อยมาลูก
ไปดูไหมมังกรของมามีปะพกปิ๊งไหม
พี่วามานี่เช็ดขี้มูกก่อน
ได้เหรอ
หืม ไปดูที่แฟนคลับไอ้แม่ทิพย์ให้เนี่ยมังกรหนูนะลูกปะ
น้องพี่มานี่มานั่งนี่ไหมลูก
มันไม่ดูทีหลังไม่ได้สิมันไม่ได้เข้าหัวหนูอ่ะ
ได้กัน ชน
ไป มานี่มาทำดีๆทำดีๆ เอาค่ะ
พี่ทีไปไหนเหมือนเดิมแหละพี่ทีเขาก็เล่นของเขา
ไปกับ
เมื่อกี้ก็ทะเลาะกับน้องพีไปหนึ่งอุ้ยมีรถไฟด้วยว่ะอัญญา
เออรถไฟใครให้อ่ะ โอ้ยนี่ไงมีรถไฟด้วยน้องพีปะ
มีเชือกไฟได้
เออ
มีเชือกไฟได้
ป้าปุ๊กให้โอกาสหนูแล้วนะน้องพี
มีเชือกไฟ
มาเร็ว
ไก่อยู่นี่ไก่อยู่นี่
อุ้ยอุ้ยอัญญาอัญญาอัญญา
ๆนี่ไง โอ้ยเร็วๆเร็วๆมามังกรมีเยอะเลย อ่ะให้น้องพี มาครับ
มาแบ่งกันนะลูก
เออไงอะ
เข้าไปข้างในดีๆลูกเดี๋ยวมันไม่ติดหนู
มาน้องพีมา นั่งดีๆสิ ทำหน้ามุ้ยเดี๋ยวปังกรไม่มานะหน้ามุ้ยอ่ะ
ขนมปังลูกอร่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ไปขายของแล้วนะจะไปไหมจะเจอตั้มด้วย
ว้า
อย่าง
ไปไหม
นี่ไง
อุ้ยน้องพี่
มังกรมาแล้วเร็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 ว
โอ้ยไฟหายอ่ะ
อยู่ไหน
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา เดี๋ยวก่อนอ๋อต้องเป็นเด็กดีแล้วหรือเปล่า
พี่แมวพี่แมว
อุ้ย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 มีพี่แมวถ้าเป็นเด็กดีแน่ๆเลยอ่ะมันถึงมีไฟ
เอาเอาไว้เอามือ
<laughs> รู้มาก
อย่าเอามือเอามือเอาไป
หมายถึง หมายถึงน้อย
เอามาแล้ว เอา อย่าเอาไป
อุ้ยเลยอ่ะ
อย่าเอามือ
อุ้ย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 
อุ้ยพี่แมวพี่แมวแบบนี้
มีพี่แมว
พี่แมวยะ
อัญญาบอกสิ
แมวแมว
อัญญาบอกขอมั่งขอมั่งโอ้ยมีคอกกี้ด้วยมีหมามีดักป๊อกป๊อกมาด้วย หนูไม่ยืนตรงนี้เหรอลูก
อืม มีหัวใจ
อะไรไหม
พี่ดีพี่ดีอยากเห็นมังกรไหม
อุ้ยเมื่อกี้มีพี่หมีเกาะหลังพ่อพ่อด้วย
นี่หมีอ่ะ
อุ้ยแมวมาอีกแล้วแมวแมวแมวให้พี่พี่ทีพี่พี
อืม อืม ก็ ไม่อยากเอา
กลัวอะไร
อยากเอา ไม่เอาหัวใจแล้วไม่อยากเอาคนอื่น
น้องพี่ครับ
เอาไม่เอาเอาไม่โอ้ย
น้องพี่ทำแบบนี้มันมีไม่ให้อยู่ตรงนี้นะครับ
เขา
น้องพี่ไปอยู่กับนี่ไหมกับ
ทำอะไรเนี่ย
หนีเลย
เขาเรียนไอเนี่ยไอเนี่ยไอเขาเรียน
เป็นอะไรลูก
มาไอมาบางนี่มา
ไก่ไก่ไก่ยา
ทำไมไม่เอาอ่ะ อุ้ยมีหมากฝรั่งด้วยลูก อ๋อ
อุ้ย
ยามา มามาโอ้ยอย่าเอามือใส่
คุณเฟิร์นคุณเฟิร์น
มือ
อ่ะไปไปนั่งให้ดีลูกไป
เอามามีโบโบ
ระวังระวังลูก
มีโบโบ
อุ้ยเป็ดมาด้วยอ่ะ
เอา แม่บ้านกิ๊กกิ๊ก
โอ้คุณ My Morning Life ขอบคุณนะคะเป็ด
กิ๊ก เอาไปท่าจาด้วย
มีแว่นตาด้วย
เราไม่ใส่เต้น
อื มคุณพักคุณาให้ให้แว่นตามาขอบคุณนะคะ
รู้ได้ไงว่าใครให้อะไรอ่ะ
เนี่ยฉันดูตรงนี้ไง
อุ้ยอุ้ยพี่ไก่พี่ไก่อยู่บนหัวยา
อุ้ยพี่ไก่ คุณเฟิร์นขอบคุณนะคะ
เป่าสิเป่าเป่า
ขอก่อนแล้วพี่เอาแว่นตาได้ไหม
เอาแว่นตาโอเคได้ คุณเลมอนเนต
พูดเพราะๆสิลูกอุ้ยนี่อัญญา
โอ้ยคุณเลมอนเนตให้อะไรผีเสื้ออะไรสักอย่างเลย
แล้วอันไหนผีเสื้อ
โอ้นี่ไงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนคุณเฟิร์นโอ้โหคุณเฟิร์น
คือคือคะ
คุณ My Morning Life ด้วยขอบคุณค่ะ
เอาเป่าได้ แล้วติดแล้วพี่เต้น
ใช่ใช่หนูดูนู้นไป หนูดูตรงนู้นไปค่ะลูก
ปู
โอ้มีปูด้วยคุณวินนี่ขอบคุณนะคะ
ขอพี่เอา ขอพี่เอามังกรได้ไหม
พูดเพราะๆครับ
ขอพี่เอามังกรได้ไหมครับ
อุ้ยมีหมวกแก๊ปด้วยคุณสปรินรีวิว
ขอพี่เอามังกรได้ไหมครับ
คุณบรรจรัตน์นะคะคุณเบญจรัตน์ขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสิหนูมองด้วยสิ เดี๋ยวเผื่อเอามาแล้วมาแล้วคุณบอล
เอามีเข้าใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้อง
ลิ่งไลฟ์ให้แล้ว
อ่า
พี่
เธอปิดหน้าอย่างนี้
ว้า
แบ่งกันแบ่งกัน
เธอปิดหน้าน่ะ
โอ้ย ไปที่ยูเจ
อุ้ย
ทำยัง
โอ้มีรถไฟมาอีกแล้
รถไฟ
วคุณเฟิร์นคุณเฟิร์นขอบคุณมากเลยค่ะคุณเฟิร์น คุณเฟิร์นต้องแวะๆไปหาป้าปุ๊กได้นะคะชอบป้าปุ๊ก โอ้น้องเฟิร์น
แวะไปเขาก็ไม่ส่งไง
เออเขาส่งไอ้นี่ส่งอะไรนะส่งแต่ล้อ โอ้
อุ้ย
คุณ
เอามาให้กับพี่สิ
ว้าว น้องอากุสุอ่าให้หัวใจมาด้วยขอบคุณนะคะอ่ะหนูนั่งดีหนูนั่งดี
ก็บอกอยู่ได้ไง
นี่ไงล่ะเขามีชื่อตรงนี้หนูอ่านออกไหมล่ะ อ่ะหนูนั่งตรงนี้หนูอยู่ตรงนี้ก่อนเออเดี๋ยวมังกรมาจะได้เข้าหน้าหนู
อุ๊ย
โอ้โอ้หลบหลบ อืม
ไปกี่โมงไม่ทราบนะคะก็ไปรอๆกันเนาะคุณเจอนี่มา
เฮ้ยเฮ้ยน้องพี่มาแล้วน้องพี่มา
คุณเจนี่คุณเก๋ ห่วงเหรอคะ
ใจยาใจ
เออมีที่ให้สองอัน
ใจยาใจ
เอออยากรู้จังถ้าเกิดว่าให้มาสองอันมันจะมาสองอันหรือเปล่าเนาะแบบคนแบบให้ทีเดียวอ่ะ
ใจยาใจ
โอ้ยพี่ทีน้องพี่น้องพี่
เอวิส
อันยา
อืม
คุณ My Boring Life นะคะให้หมีใหม่แล้วมั้งนี่ไง
อ๋อใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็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 
หมีหมีเอามีหัวใจด้วย คุณไอแอมหนูหมูอะไรสักอย่างนะ
ใหญ่ก็ใหญ่ก็ใหญ่ก็
เฮ้ยน้องพีแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วลูก
ขอบคุณนะคะ
แบ่งน้องนิดนึงลูก
อ่า
อุ้ยอุ้ยมังกรอยู่กับมามิ
อุ้ย
อ่า
อย่าลืมไปดูบีมออย Channel นะคะ
เออใช่อย่าลืมดูบีมออน Channel นะคะ
คลิปวันนี้ตลกมาก
มันไปทำอะไรนะ
ปูปูคุณเจนี่โอ้มาอีกแล้ว คุณเลมอนเนดนะคะคุณเลมอนเนดให้มาขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้น้องพีอันนี้อัญญา
ดูทำ
แล้วไหนไอวาล่ะคะ
นี่
ไม่มีไอวาในนี้เลย
น้องพี่เข้าไปเออเข้าไปข้างใน
มีไหมมีน้องพีมีน้องไอวา
เออจะได้ได้มังกรด้วยครับเออ
พี่ไอวาไม่ชอบอ่ะ
เออน่ารักเอามาอีกแล้วมังกรตัวหนึ่งเร็วคุณสมายขอบคุณนะคะ
อ่ะพี่ทีพี่ทีมาก
มังกร
พี่พี
โอเค
คุณไมค์มอร์นิ่งไลฟ์มาอีกหนึ่งตัว
อัญญามั่ง
โอ้โหคุณไมค์มอร์นิ่งไลฟ์แบบ กับคุณอะไรเนี่ย อ่าป้าหนึ่งป้าหนึ่งให้ภูป้าหนึ่งให้ภูมา
อืม
คุณ
อืมอืมอืม
ออยแซ่บเหรอ
อืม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 
เหรียญเธอยังไม่หมดกันเหรอฮะยังไง
อุ้ยอุ้ยน้องพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมังกรมังกร
อ่า
โอ้คุณแฮปปี้ให้
เดี๋ยวไปจ้องตาไว้ก่อน
หัวใจมาเนาะ
อ่า
พี่ไม่ทำแบบนี้แบบนี้ไม่น่ารักเลย
ไม่เอา อุ้ยรถไฟด้วยขอบคุณนะคะ
ออกออกไปรถไฟ
ไม่ได้สิคุณเจอนี่คุณสิบสี่เจอนี่คุณเจอนี่ให้รถไฟขอบคุณนะคะ
รถไฟเหรอคะ
โอ้ รถไฟ
น้องพี่กินดีๆอย่าหกนะลูก
อ่า
อ้าวนี่ไงน้องได้อีกแล้ว
ไปหนูนั่งให้ดีสิคะลูก
มือไม่ได้
อ๋อรถไฟโอเค
ก็น้องพีออกไปนอกกล้องอ่ะลูก
น้องพี
พูดต้องพูดว่าพอด้วยนะไม่งั้นมันก็จะไม่มา
น้องพีนั่ง ดีๆสิลูก
น้องพีกินหกหมดแล้วเนี่ยนั่งดี
เธอเป็นอะไรอ่ะเธอเป็นเธอกินยังไงของเธอเนี่ยฮะ ฮะ
เย่อะไรจะโอ้ยเย่
เออเออเออ
ๆ
เออดีนะเขาบอกดีนะคะถ้าชอบแว่นอ่ะ
เออชอบแว่น
งั้นน้องพี่เอาแว่นไปแล้วเดี๋ยวอัญญาเอามังกร
อืมโอเคไหม
เรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยมังกรมาอีกแล้ว
เออ
ว้า
คุณเฟิร์นคุณเฟิร์น ขอบคุณนะคะ
พี่ว่า มาไม่กิน
หนูอย่าปั้นอย่างนี้ลูกมันสกปรกหมด
พี่ว่ากินอะไร
พี่ว่ากินอะไรคะ
เขาไม่เอาเขาไม่เอาแว่นกับมังกรเนี่ยไหม
คุณเฟิร์นรัชนกอืม
คิดอะไรอ่ะ น้องพี่เต้นไม่ได้ถ้าน้องพี่ไม่มีเลยอ่า
โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมังกร
อ่ะให้พี่พีพี่พีพี่พีเข้ามามังกรเร็ว
โอ้กาแล็กซี่มา
โอ้กาแล็กซี่มันคืออะไร
คุณเฟิร์นคุณเฟิร์นรัชนกคุณเฟิร์น คุณเฟิร์นคุณเฟิร์นเบาๆก็ได้นะ
พอพอพี่ปุ๊กไม่ต้องมากดเสียงเอฟเฟกต์ฉัน
เปล่าไม่ใช่
<laughs> นี่เป็นอะไรเนี่ยตลกฉาก
กระโดดบกจ้า โอ้คุณเฟิร์นรัชนกกาแล็กซี่ ไม่วัด
ผมมีมีคนให้อภัยอะไรเต็มเลยอ่ะ
ใช่สิ
ใช่ไงขอบคุณครับก็ก่อนสิ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคร
อัญัญาขอบคุณค่าด้วย
บ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ค่ะ
โอ้ใส่แว่นอะไรเนี่ย
ไว้น้ำ
ไม่ว่ายน้ำ
อืม เอ๊ะถ้าเกิดว่าเจอ
มันเหมียวเหมียว
ไอเนี้ย
เขาไปเอาแมวได้ไหมครับ
สามารถซื้อได้เนาะอะไรพวกน้ำพุงน้ำปลาหวานฉันบอกไปอยู่มีคนบอกทำไมมาไม่รู้
เอ้ามันมีเอาแมวนั้นให้เราพี่ได้ไหม
มันต้องทำให้รู้ อุ้ย
เอาแมว
มีแว่นตาด้วย
น้องพี่ไม่แมวมัน
ทุกคนตอนนี้ที่
หนูจะเอาแมวอ่ะก็เนี่ยหนูเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ไปติดหนูไง
แมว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 
อ้ามาอีกแล้วคุณเฟิร์นรัชนกมาอีกแล้ว คุณสปรินรีวิวนะคะ
แมว
อ่ะหนูนั่งดีๆสิเออหนูนั่งนั้นนะลูก ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้ลูก เห็นได้อยู่มันไม่ต้องเดี๋ยวมามีปิดหน้าก็ได้ลูก
น้องพีครับ
เชื่อป้าปุ๊กสิ
แบ่งกันสิลูก
ไป
แชร์กันไม่ได้ไม่ได้อันนั้นเบบีหนูนะมาแชร์กันดีๆนั่งเนี่ยมามีขาหักพอดีเลยเนี่ย โอเคเออแค่นั้นแหละอ่ะ
พวกมันมาอีก
นี่ไงล่ะคะเออ บอยเนี่ยแฟนบอยอัญญา
Oh my god.
เออ
ชื่ออะไรอ่ะ
Oh my god.
ไม่ไม่รู้ว่าชื่อ
Oh my god.
ชื่อคุณอะไรคะ
ไม่บอกชื่อด้วยบอกชื่อป้าปุ๊กสิ
เขาบอกว่าโอ้ my god มันมีบอยด้วยบอก
อ๋อเหรอชื่อ
มีโบด้วยพี่วามายืนนี่ไหม
มีโบ
Black hole มันมีบอยด้วยอีก อ๋อมันคือจาบุรากาลี
อ๋อเหรอเจมส์บุรกรีเหรอลูกอ๋อ
จาบุรากาลี
อ่าจัดอ่ะโอ้หมามีใส่หมวกติ๊กต็อกเลยนะ
เพราะแบบมีแต่ใส่หมวกติ๊กต็อก
โอ้ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนเนาะ
มันไม่ตกเลย
บอกที่ขอบคุณนะครับ เธอตอนนี้ใครเจอพวกน้ำปรุงน้ำปลาซีอิ๊วที่มีรูปหลานๆนะ
โอ้ยาวโอ้ โอ้ยาว
ไม่ต้องนะ ไม่ต้องเหมา
โอ้ย
ไม่ละก็ซื้อได้ถ้ายังเจออยู่ก็ยังซื้อได้
โอ้ย โอ้ยคืออะไรอ่ะ เจ้า เจ้า โอ้ย บอกโอ้ย ปุ๊บปุ๊บ
แล้วโบพิธีเขาไม่คิดจะมาเหรอ
ปุ๊บปุ๊บ พี่เกแล้วพี่ปิดตาเพื่อส่งไปให้อันเดียว
โอเค
อืมอัญญาหนูต้องมานั่งทางนี้ลูก
พิธี
ถ้าเวงพี่ซี
โอ้นี่ดูซิมีลูกโป่งด้วย
ติ๊กตักลูกโป่ง
ไอ้วางมาดูลูกโป่งเร็ว คนนี้
พ่อไปเอาดาวให้นพีได้ไหมครับ
มาพูดเพราะๆเลย
ไปเอาดาวให้นพีได้ไหมครับตัวสีครับติดตัวนพีแล้ว
ป้าปุ๊กครับป้าปุ๊กครับน้องพี่ขอน้ำหน่อยครับ
ดำค่ะป้าปูครับ
อยู่ตรงไหนอะหนูไม่เดินไปเองอะลูก
มันม
พิธีพิธีมาหน่อยไหม
ีมันมีอะไรติดตัวพี่ไปอ่ะ
มีตลอดเวลาลูก
ทำไมครับ
ขอบคุณครับ
เธอกินเธออันนี้เธอกินนะสาบานว่าเธอกินอยู่
ชื่อ
โอ้ยยายา <laughs>
ทำท่า
ว้า เออฮ่าฮ่าอ่าอ่า
มีลูกโป่งด้วยน้องพี่กินดีๆไม่กินอย่างนี้ลูกมันไปแล้วนะ
อ่า
<laughs> มันไปแล้วนะ
อ่ะ มาอัญญามานี่มาเราอ่ะ
พี่ว่าเอาไหมขึ้นมาไหมคะ
เออ
มาเช็ดมุกก่อนมา
อ๋อ
มา อือพี่วามาค่ะ
ฮัลโหลค่ะ จ้ะ โอ้อาจ้ะจ้ะ
หายาได้ เลยหายา
เธออย่าเพิ่งกินสิเธอ
โอ้มีดอกไม้อยู่บนหัวพี่วาด้วยค่ะ
มาเธอกินข้าวเธออย่ากินแต่ขนมปังไม่เอา
อ๋อหายาได้ เรื่องตัวเลย
ไปไปหาอะไรกินไป
ซุปเปอร์แคทนี่
ไปอัญญาขึ้นไป พี่ที พี่ทีครับมาไหม
คุณพลอยใสส่งดอกไม้มาให้คุณฟ้า
ไม่เอาเลยเหรอไม่มีมังกรเลยเหรอพูดถึงนะ
เมื่อกี้เห็นคุณอะไรมณีมณีวันเหรอคะ
ไอ้น้องพี่ไม่กินอย่างนี้ ไปทิ้งเลยลูกไป ไปครับ
อ๋อ ฮี
เนี่ยแบบเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวหนูมาแมงสาบมาทำไง
โอ้คุณ คุณอะไร
ไปหน่อยพี่หน่อย
โอ้มีแมวได้ แมวดีใหญ่
แมวอยู่ไหน
คนนี้รบกวน
เออมีหัวได้
รบกวนส่งเบาๆนะคะ
โอ้หัวดี
เออเธอเข้ามาเลย
พี่หัวพี่มา
เออวันนี้ขอแบบเออนี่มีหมีด้วยเห็นไหมคะ เออเบาๆนะคะคนนี้คนนี้เขาออกแบบอ้าวเดี๋ยวมังกร
อุ้ยลูกโป่งลูกโป่งอุ้ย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 หมามีเอาเองหมามีเอาเองหมามีเอาเองฮ่ามีเอาเองฮ่าอุ้ยมีมีโบมีโบมีโบ
อ่ะเนี่ยโบมาอ่ะโบมาคุณไมค์บอลลิงไลน์ของเราโอ้โห
มีโบ
เออ
อ่ะได้ได้ไม่มีแล้วไม่มีมังกรคนนี้คนนี้ไม่ต้องส่งมังกรนะคะไม่เอานะคะ
<laughs>
อ่ามาโอ้บอกบอกมาค่ะ
โอ้ โอ้ยิงได้
อ่า
ไปแล้ว
ไปแล้วโอ้มีโบค่ะมีโบค่ะ เห็นโบไหมคะ
โอ้มีหมาได้
อ๋อมีหมวกมีหนวดด้วยนะมีหนวด
มีหมวกด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยขอบคุณค่ะ
เป่าลูกโป่ง
สาวยูบง
อืม ค่ะ
ใครมาพี่นิดหน่อยหรือแม่
อืมใช่ใช่พี่หน่อย เอาเบาๆนะคะคนนี้เออ
มีดาราได้
มีเป็ดค่ะ
อ๋อมีเป็ดค่ะโอเคเป็ดได้นะคะ
มีดักดักด้วย
มีเบรกได้
ใช่ค่ะพี่เป็ดด้วยค่ะพี่เป็ดได้ค่ะ
อืม
พี่เป็ดได้อยู่นะคะอุ้ยอุ้ยขอกี้มาอีกแล้วค่ะ
เอามีบ๊อบ
ขาจัด
อันนี้บ๊อบ ใช่
โอ้ยมีแว่นตาด้วย
ว้าวสวยจังบอกสิ
เอามีฮัทที่มีได้
อะไรนะอุ้ยมีอะไรคะ มี heart heart สีอะไรคะ
พอ สีพิง
อ่าสี pink อ่าคนนี้เขาเบาๆนะคะอ่า
เอามีที่มีฮัทได้
อืม อุ้ยส่งดาวดาวก็สวยนะทุกคนดาวระยิบระยับอ่ะสวยนะ
ดาวอะไรเหรอ
อ่าใครส่งมาให้หมามีดูชมหน่อยสิคะเอานี่มีมืออุ้มใจให้ด้วยนะคะ
พี่ฮัทได้
อ่าสวยมากสวยมาก
พี่ฮัทได้
อ่าดาวระยิบระยับมาส่งมาได้นะคะ
พี่นายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าว
โอ้มีอันนี้นะคะอุ้ย
โอเค อุ้ยสวยจังเลยวาวา
อันเนี้ย
ก็
กลัวอะไรล่ะลูก
อุ้ยอุ้ยมีลิปสติกด้วย
เล่นอะไร TikTok เหรอ
เห็นไหมของสวย ของสวยงามคนนี้นี่อ่าลิปสติกลิปสติกมา
อ๋อเออใช่ไอวาต้องไปสวยๆอะไรที่โหดๆอย่ามา
ไม่ได้เลย
อัญญาขอปลา
อ่ะมา
อัญญาเปลี่ยนเป็นขอปลาเวลได้ไหมลูก
ปลาปลาลงปลาวานมาแล้วเมื่อกี้นี้
ขอปลาเวลดีกว่าเนี่ย
ปลาวานหรือเปล่าล่ะเมื่อกี้นี่
ขอปลาเวลสิคะอัญญา
ก็เอาไปไว้หรอ
นู่นขอพี่เขานู่น
โน่นทางโน้น
ขอ
ทำไมล่ะลูก
เอาไปปี
ฮะ
อะไรนะคะ
อะไรนะ
ขอปลาเวลหน่อยค่ะพี่พี่พี่
ปลา
<laughs>
โอ้ปีบอดได้
วานเหรอคะ อู้ยนี่อันนี้อะไรคะอัญญาดู
ปีคะ
โอ้ไหนอัญญาขอปลาเวล
อืม
ป้าหน่อยก็ซื้อแต่ละอย่างมันจะตี
ไปไปเนี่ย
อุ้ยอุ้ยหมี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 อ่ะปูปูปู
อุ้ย
ปะปุกจับปู
นี่เป้าหมาย
จับได้ไหมปะปุกจับได้ไหม
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
จับได้ไหมไม่ได้เอาเลยเหรอ
โอ๊ะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ใครอัญญา
ไอ้กับพี่หมี
จับพี่หมี
เห็นตั้งแต่ตรงนี้ไงเล็งละเล็งละถอยหลังถอยหลัง
เออ
<laughs>
จับพอ
เอาจับขาเออนี่นี่นี่
มีของเล่นมาอัญญาไปเอาก่อน
acting acting เรานี่นะเอ้ยนี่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 น่ารักอ่ะเออ
ตีป้าหน่อยดีไหมเนี่ย
เอ้ยมีอะไรคะอันนี้คะ
ซื้อมาหาซื้อ
โบไหมคะ
ซื้อมาให้คนเก็บเหนื่อย
เอามาอีกแล้วอันนี้
เละแล้วก็เละเลยี
อุ้ยหม จับหมี
ได้จ้ะ
พี่ทีกินไหมนี่ไหมลูก
มามีเห็นหมีไหมมามีเห็นหมีไหม
ไม่เห็นค่ะ
สตรอเบอรี่เอาไหมครับ
ป้าเนี่ยก็ชอบอย่างเงี้ยนะเดี๋ยว
ป้าก็ไม่เห็นเหมือนกัน
พี่ฝาพี่วาพี่ฝาพี่วา
ยืนหัวอ่าลิปสติกมาอีกแล้วเฮ้ยสวยไหมคะ
อีกครั้งด้วยอ่ะ
เออเออมงกุฎอย่างเงี้ยเออน่ารัก
<laughs> หวานหวาน
เป็นพี่วาก็จะหวานหวานหน่อย พี่วาเมียนี้ด้วย
พี่วาน้องเอามาให้เอาของเล่นมาให้ลูก
มา โบอุ้มขึ้นมาโบอุ้มขึ้นมา
สีกรีน อ่ะทางนี้ให้พี่วาทางนี้อึ๊บ ไปให้พี่วา
พี่พี่วาพี่วา
ไปไปดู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 อะไรของเราอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
วิ่งมันคือจืด
คนคนนี้ก็หวานได้นะคะทุกคน
ให้ค่ะ
อะไร
อุ้ยมีขนมเค้กด้วย
เราก่อน
ไปไหนนะ
เอ๊ะ
ไม่มีอะไรแล้วนี่ อ้าวน้าโบ
เอาอะไรอ่ะ
น้าโบยังไม่กินข้าวกันเลยนะน่ะ
ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่
โอ้
เอามาลงเอาลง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 เอาบ๊ายบายพี่ก่อน
จีจะไปได้ จีจะไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
จะไม่ครับ
บอกเขาเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
พี่จะไม่จะไม่ครับ
<laughs> จะไปไหน มันจะไปไหน
เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรไม่รู้นาง
อ่าอ่า
งั้นยังไม่ต้องส่งมานะคะส่งแบบแบบน่ารักน่ารักเบาๆมาก่อนนะคะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะคนสวย